อันนี้
ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีป๊อดงามในเพชร
เขาเอาไปใส่ช่วงนั้นนั่นแหละ
ช่วงที่เฮ็ดหน้าหันละวะให้ปลามันเข้าเนาะ
ปลา
เก็บผัก
น้องนันไปเก็บผัก
อืมผักยังนี่เขาเอิ้นผักยังนี่
ผักหอมป้อม
หอมป้อม
เลย
ผักชี
ไปกับขายเก็บเงินไว้อีกเนาะ
แต่งบ่าวอีกเออเอาแม่
เอาไหม
บ่ได้ให้มันฮู้ไปเอาแม่เอาพี่น้อง ก่อนแยกย้ายบึงน้ำเพชรเพิ่น ทำภารกิจนะครับ หลังจากเพิ่นแรงๆมาเพิ่นก็สิเฮ็ด งานประจำ
ไก่ของลุงก็เหลือแค่นี้
เกลือไก่เกลือเป็ด
อันนี้น้ำเพชรกำลัง
โอ้
เกลือไก่เลี้ยงไก่
เกลือไก่
ไปกับขายเก็บเงินไว้อีกเนาะ
แต่งบ่าวอีกเออเอาแม่
เอาไหม
บ่ได้ให้มันฮู้ไปเอาแม่ <laughs> เออ
ได้มัน
โอ้ยตายโลดน้องค่อย
สามตัวมันมันอันนั้นมา
เป็ดมีไก่พร้อม
ไก่
เลยค่ะ ไก่ตั้งตัวเล็กๆน้อย
ตัวน้อยๆตัวนี้
เอาอย่างเกลือหันเผ็ด
ๆเอาห้ามกลับเข้าไป
ทำกับข้าวไปอ๋อ
บ่ตีกันเนาะ
ไก่คำพูดเด้
เออ
มันมันคำพูด
น้ำเพชรเกลือไก่
น้ำเพชรสาวลาว
เนี่ยมันตอนนี้มันเคยกินอัน
อันนี้เลี้ยงไว้กินไข่หรือว่าเลี้ยงไว้ขายเป็นโตเป็นเนื้อหรือจังใด
บ่ได้เลี้ยงไว้ขายแบบช่วง ดำหน้าหรือเกี่ยวข้าวเนี่ยบ่ได้ไปตลาด
เออเออนั่นนะข้าแต่ว่าอยู่หันจกเอาจมือเลยหั่นน่ะไก่ตัวนั้นนะ
เคยกินแบบนี้ครับ
บ่ <laughs> แบบนั้นบ่กินแบบนั้นเหรอโอ้ยาพิเศษแต่ว่าหมอนั่นวะ โอ้ วี ไอ พี อีกต่างหาก
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จะไหนมันก็ขึ้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
เคยกินแบบนี้ตอนเนี้ย
โอ้
เลย
โอ้พิเศษเลย
พิเศษครับตัวว่างานไปหาเจ้าไอ้บางที่นี่เลย
บ่
โดย
เออ
ตอนนี้มันไปหาเลย
ย่างไปหาน่ะไก่ตัวนี้
อ๋อยังไปบอกกูหิวแล้ว
นั่นคือตามนะ
ตอนนี้
ตามมาเกลืออ๋ออ๋อนี่อีกตัวเฮ้ยเอ้ย
ตัวโตเนี่ยมันกินแบบนี้
สลับกันขึ้นว่าไก่
อ๋อ
มันจะกินแบบนี้
ไอ้ยา
เรื่องนั้นได้ลูกมันกิน
นี่ครับน้องน้ำเพชรเพิ่นก็ เลี้ยงไก่นะครับ
เกลือไก่เกลือเป็ดดี
ก็เป็นวิถีชีวิตของเพิ่นทุกวันแหละทุกมื้อเนาะวิถีชีวิตน้ำเพชรน้องน้อยสาวลาว
เตาแดงเลยทีเดียวเชียวล่ะ
มือเสาแรงเลยครับ จะแบบนี้
โอ้ ถ้าอยากเบิ่งชีวิตน้องน้ำเพชรเต็มๆก็ไปตามเบิ่งที่ช่อง YouTube เนาะ น้องน้องน้ำเพชรสาวลาวบ้านนา
บ้านนา
เนาะ
อยากเบิ่ง
อายา
เพิ่นเนาะ
อืม ก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามเพิ่นเด้เพิ่นก็สิเกลือไก่ให้เบิ่งแนวนี้ล่ะพี่น้อง ก็คือสิเบิ่งไก่ตอดมือเพิ่นแนวหั่นตอดกินคาคุหั่นป๊อดลมเพชร
เดี๋ยวมันขึ้น หนาวในบ้านค่ะ
โอ้ หนาวๆแนวนี้ก็เฮงอยาก อื้อหือ อากาศเนาะ
อากาศสุดยอด
หนาวกายไม่เท่าไหร่หนาวใจใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพชรบอกเว่าแต่ละบาทแทงใจดำทุกช็อตเลยบอก เอาทุกช็อตเลยโดนทุกดอกเลยวะ
เอา เอาทุกช็อตเลย
<laughs> เออดูดิหนาวหนาวอ่ะ เป็ดมีจักโตนี่เป็ดหนึ่งสองสาม
เป็นสามตัว
โอเคเนาะพามาเบิ่งน้อง
เป็ดสาม
นี่ไปกัน
น้ำเพชร
ไก่ไก่
สามตัวเป็ด
ไก่
อ่า
กราบ
อ่า
เพียงเท่านี้นะครับเกลือไก่เกลือเพชร
นี่น้องเพชร
แก้ง
หลังจากนี้เราไปสีใด
เมืองเยาวราช
อาบน้ำแล้วแกให้กินกินข้าวนอนในวันนี้
เฮ็ดกินกินข้าวนอนโอ้มื้ออื่นก็ตื่น
เดินเกลือไก่
เกลือไก่
และอ่าล้างถ้วยนึ่งข้าวเลยกะพุดสวนอยู่พุด
ล้างถ้วย อ๋อส่วนอยู่ไส
นี่นี่
อยู่เซ่เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดบ่
ดูเซก็เจ้าปล่อยน้ำเด้
เต็มแล้วบ่
ปล่อยน้ำกระทางพักมันทั่วหมดแล้วว่ามี
อ๋อ อ๋อ
แล้วนอกต้องได้ปลูกอย่างหันพอได้กิน
อ๋อ ได้ฮดอยู่บ่สวนมื้อนี้
วันนี้บอกฮู้เลยน้องรัน
อ๋อน้องดาเป็นคนฮด
น้องไปไปหัดจ้างแล้วน้องรันต้องทำหน้าที่
อ๋อสลับกันเปลี่ยนกันช่วยกัน
โดย โดยช่วยกัน
โอ้พุ่นพุ่นงัวงัวมีจักโตเพชรพุ่นแม่ไล่งัวเข้าคอกล่ะ
สี่ห้าตัว
บ่ งัวนี่ก็เตรียมไว้ขายไว้แต่งผู้บ่าวคือเก่าโอ้
แต่ผัว แต่ผัวค่ะ
เข้า
<laughs>
เข้าก็คือกัน
เข้าก็เฮ็ด <laughs> กูท้อใจเด้พี่น้อง <laughs>
เฮ็ดหน้าแต่งหัว
เข้าคือกัน
ท้อใจเด้ มันต้องอย่างนี้แล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะ
เข้าก็เหมือนกันค่ะ
อืม
ถึงขั้นนี้แล้ว
บ๊ายบายขึ้นมานี่ค่ะ
แล้วปะ
มันกินมาแล้ว
อืมไป นะตอนนี้น้ำเพชรก็ขึ้นบ้านแล้วไปแล้วนะเสร็จแล้ว ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนที่สิเมื่อ
เบิ่งเมื่อสวน
ใช่ไปเบิ่งสวนไป
ในตรงนู้นนะ งามแล้ว
งามเลยบ่
ปลูกแตง
ปลูกจังนี่เนาะน้ำเพชรนี่
ปลูก แตงไม่ได้น้องรันเก็บผักมาแล้ว
โอ้ คุณนายลานเก็บผักมาแล้ว
ไม่ได้เอาตอน
ไหนคุณนายผักอีหยังเด้ ได้ผักอีหยังมาเด้ ใส่ อ๋อ
เทียบไหมเอาไปเทียบไหม
เอามาเตรียมไว้
ท่านไทย
<laughs> เก็บผัก
น้องนันไปเก็บผักมาแล้ว
อืมผักอีหยังนี่เขาเอิ้นผักอีหยังนี่
ทั้งหอมป้อม
หอม
หอมป้อม
เลย
ผักชี อันนี้เด้
ผักกาดซอม
กาชอม
ผักกาดหยังนะ
กา
ผักกาด
กาซอม
ชอม
ซอม
กาดซอม
เลย
เขาเอิ้นผักกาดผักกาดดอกเนาะ
จัก
บ้านไอ้นะ
อืมอันนี้
บ้านที่หนูเอิ้นผักกาดซอม
อันนี้เขาเอิ้นผักชี
โอ้ผักชีแปลกจังเลย
<laughs> เอาไปเฮ็ดหยังนะเอาไปเฮ็ดหยังกินนะ
ไปแล้ววะ
ไปลวกอืม โอเคไปบายบายคุณนายเอ๋ย อ่ะมาเบิ่งน้ำเพชรพาไปเบิ่งสวนจักหน่อย
เฮ้ย ตอนนี้ก็
หลังจากที่
คน น้อยๆแต่ว่าน้องเดี๋ยวมาเก็บ
อืม
เอาเอาให้เขารีบเฮ็ดกิน
อ๋อเก็บให้ทอลิสทอลิสเป็นคนเฮ็ดกินทอลิสนี่เป็น
ครอบครัว
พ่อครัวมื้อนี้น้ำเพชรอีหยังหั่น
จะ จะเปลี่ยนกัน
อันนี้บ่ที่อันปลามือหั่นบ่
โดยโดย
นี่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 
ซ่อน
ที่ เขาเอิ้นหยังนะซ่อนบ่
แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นอย่างบ่ฮู้น้องบ่ฮู้อันนี้
ที่ไปดักปลา
เขาเอาไปใส่ช่วงนั้นนั่นแหละโทษ
ช่วงที่เฮ็ดนาหั่นล่ะวะให้ปลามันเข้าเนาะ
โดยส่วน ปลามันเข้าในนี่เลยนะ
โอ้ปอดลม
นี่ลมแห้ง หนาวนี่
หนาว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 
นี่ค่ะสวนของน้ำเพชร
อย่า มาดูสวนน้ำเพชร
ตอนนี้มันปลูก ผักพอได้ไว้กินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ให้
พอได้กิน นี่มีกรล็อกพร้อมหัวเพิ่นแน่นอนขนาด
ยานมันพูด ยานมันลมพัด
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยเราไปดูมีผัก
เข้าไปดูผัก
สลัด
ว้าว มา
นี่
มาเบิ่งสวนผักน้ำเพชรกันพี่น้อง
นี่ ผักนี่น้องรันเก็บแล้วมันแจกที่ได้ในนี้
อืม
มีถั่วมีแตง แตงมันกำลังจะมากแล้ว
โอ้ นี่ มีถั่วมีแตงอุ้ยลมอู้
<laughs> ลมเพลง
ยา
เนี่ยมีพริกด้วย
พริก
มี มักเล่น
ฮะ
ผักเล่น เนี่ยต้นผักเล่น
มักเล่น
เลย
มักเล่นนั่นก็คือ
มะเขือ
มะเขือเทศ
โดยมะเขือเทศ
มะเขือเทศเนาะเออเขาเอิ้นมักเล่นเนาะ
โดย
แม่นบ่
โดย
อันนี้
ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อมหรือว่าผักชีป๊อดงามในเพชร
อันนี้ผักหอมป้อมค่ะ
ได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยอยู่บ่เพชรหรือว่าใส่แต่ขี้งัวขี้ควาย
ใส่แต่ฝุ่นนี่เลยคิดว่าไม่ได้ใส่มันเป็นอันนั้นไอ้มันเป็นอหย่างก็มันเป็นอหย่างก็มันมีโตอย่างขึ้นมากินฮะเนี่ยใส่แต่ฝุ่นจุดแบบนี้นี่
อืมฝุ่นฝุ่นเฟือง
ตัวนี้ใส่ขี้ไก่ตัวนี้นะ น้องรันเป็นเห็ดใส่ขี้ไก่
โอ้
แล้วก็ผักหุ่มผักกาดผักกระเทียม
ฝักหม
ผักบัวมันจิขี้ละลายแน่ผักบัว <laughs> มันมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยได้ใส่แต่ฝุ่นมันก็เป็นแบบนี้
<laughs> เออ หดสู่เช้าสู่แลงอีกนี่ก็ได้
หดแต่ตอนเช้า
อืมตอนแลงบ่ได้หด
แต่ตอนแรงหดแล้วก็ตอนเช้าก็ได้หด ผักอันนี้งามแล้ว
อืม
ผักชี
ได้เก็บไปขายบ่นี่หรือจั่งใดนี่หรือว่ากินอย่างเดียว
หมดแล้วเก็บแต่กินอยู่บ้าน
โอ้หลายนะพูดถึงเนาะ หลายอยู่ผัก
แบบว่าปลูกพอกินนะไม่ได้ไปซื้ออยู่ตลาด
อืม อืม
มันจะได้ไม่อ่ะ
ดีนะปลูกเองปลอดสารแล้วก็ บ่ต้องแบบว่า <coughs> ซื้อเขานะ
โดย
มั่นใจด้วยว่าเออเราปลูกเองเราบ่ได้ใส่ยาใส่หยังแม่นล่ะเรากินเนาะเราปลูกกินเอง
โดย มันจะขึ้นช้าแน่ค่ะมันจะยาเป็นเดือนแล้วได้ปลูกเนี่ย
อืม นี่
โดย
อย่ามันเราก็บ่ได้ฟ้าวไปสิใดเนาะ
ปลูกพอได้กิน
อืม
มักแตงนี่จ้ะน้องรันปลูกมันหากะนั้นออกมา ออกมากะจี้ตัวน้อยๆ
<laughs> ไปโอ้ยลมเย็นไหล
น้องเห็นไปไปขึ้นเพิ่มเพื่อนไป
อืมไป อ่ะ
เบิ่งต้นไม้
ก็มาเบิ่งกิจกรรมหลังจาก <coughs> ยามแมลงเนาะไปเพิ่นไป เกลือไก่นะครับเกลือไก่เกลือเป็ดแล้วก็มาเบิ่งสวน แบบนี้คู่มือแหละนะครับ
ทุกวันเลยค่ะทุกวันเลย
โอเค ทุกวันเลยเนาะ โอเคฝากน้องน้ำเพชรด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
โอ้น้ำเพชรควายยิ้มใส่เจ้าแล้ว
ทุกวันนี้มีแต่ควายกับงัวที่ยิ้มให้
โดย
ผู้บ่าวบ่มี ชีวิต โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
ชีวิตของน้ำเพชร
อยู่กับงัวกับควายนี่แหละมีความสุขละเพชรเอ้ย
โดย ตอนนั้นได้
นี่แหละงัวน้องน้ำเพชรนะครับ
ตอนนั้นมีควายเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
โดย
ขายเบิดบ่
ขายหมดแล้ว ยังเหลือแต่งัว
<laughs> เหลือแต่งัว
โดย
อ๋อ
งัวหนาวงัวหนาวแล้วเดี๋ยว
งัวหนาวเนาะไป
ขึ้นมัน